สวัสดีค่ะ พบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณ Kru Por นะคะ คลิปนี้นำเสนอคำพื้นฐานคำที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึงคำที่ แปดร้อยแปดสิบ ค่ะ คำแรกนะคะ คำว่า ชอล์กค่ะ ชอ อ รอกาลัน กอ ชอล์ก ชอล์กหมายถึงดินสอซึ่งทำด้วยหินปูนนะคะ ใช้สำหรับเขียนกระดานดำค่ะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ คุณครูใช้ชอล์กเขียนกระดานดำ ชาติ ชอ อาชา ชาตอ ชาติ สระอีอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ชาติหมายถึงแผ่นดินที่มีประชาชนยึดครองมีอาณาเขตที่แน่นอนนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ ในโลกนี้มีชนชาติหลากหลายประเทศ ชีวิต ชอ อีชี วออิวิ วิตอวิต ชีวิต ชีวิตหมายถึงผู้เป็นอยู่หรือว่าความเป็นอยู่นะคะ นักเรียนดูในภาพนี้นะคะ ลิงตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนอีกอันนึงคือไม่มีชีวิตแล้ว เชอรี่ ชอ เออเชอ รอเรือการัน รออีรีรีไม้เอกรี่ เชอรี่ เชอรี่เป็นผลไม้ตระกูลพรุนนะคะ ที่ปลูกในประเทศหนาว มีรสชาติออกหวานหวานอมเปรี้ยว มีความนุ่มและก็ความกรอบนะคะ ดูในภาพนี้ค่ะ เป็นผลของเชอรี่นะคะ ฉันชอบรับประทานเค้กที่มีเชอรี่อยู่บนหน้าเค้ก เชิญ ชอ เออ เชอ เชอยอ เชิญ เชิญ หมายถึงการแสดงความปรารถนา เพื่อขอให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยความเคารพหรือด้วยความอ่อนน้อมนะคะ ดูในภาพนี้ค่ะ พนักงานเชื้อเชิญ แขกเข้าไปพักในโรงแรม ญาติ ยอ อายา ยาตอ ญาติ มีสระอิอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ญาติหมายถึงพี่น้อง เครือญาติ ยังเปลี่ยนดูในภาพนี้ค่ะ ครอบครัวของฉัน มีเครือญาติเยอะแยะมากมาย เณร นอเอเน เนรเนน เณรหมายถึงนักบวชชายในพระพุทธศาสนาที่ยังไม่ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะคะ นักเรียนดูในภาพนี้ค่ะ ผู้ที่จะบวชเป็นสามเณรได้ต้องมีอายุอย่างน้อยเจ็ดปีขึ้นไป ดนตรี ดอโอดดนอดนตอรออีตรี ดนตรี ดนตรีหมายถึงเสียงและโครงสร้างที่มีการจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบแบบแผน ใช้ประกอบกิจกรรมศิลปะที่เกี่ยวข้องกับเสียงนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ พวกเขากำลังบรรเลงดนตรีอย่างสนุกสนาน ตรง ตอรอโอตรตรงอตรง ตรงหมายถึงไม่คดโค้ง นักเรียนในภาพนี้ค่ะ เด็กๆเข้าแถวตรงหน้าคุณครู อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ตรวจ ตอรออัวตรัว ตรัวจอตรวจ ตรวจคือการพิจารณาดูความเรียบร้อย อย่างที่ในภาพนี้นะคะ คุณครูกำลังตรวจการบ้านให้นักเรียน ตลก ตอลอโอ ตลก ตลกกอ ตลก ตลก หมายถึงทำให้คนอื่นขบขันด้วยคำพูดหรือกริยาท่าทางนะคะ ดูในภาพนี้นะคะ เด็กสองคนกำลังเล่าเรื่องตลกทำให้หัวเราะ ตลอด ตอลออ ตลอ ตลอดา ตลอด ตลอด หมายถึงตั้งแต่ต้นจนจบ หรือจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ พวกเราจับมือกันเป็นวงกลมไปตลอด ตลาด ตอลออา ตลา ตลา ดา ตลาด ตลาดหมายถึงสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยน ตกลงซื้อขายสินค้ากัน นักเรียนดูในภาพนี้นะคะ ตลาดอยู่ใกล้ๆบ้านของฉัน ตะครุบ ตออะตะ คอรออุครุ ครุบอครุบ ตะครุบ ตะครุบหมายถึง จับ คว้า หรือฉวย อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ แมวกำลังไล่ตะครุบหนู ตะหลิว ตออะตะ หอลออิลิลิวอหลิว ตะหลิว ตะหลิว เป็นเครื่องมือทำด้วยเหล็ก ใช้แซะหรือตักของที่ทอดหรือผัดในกระทะ แม่ใช้ตะหลิวคู่กับกระทะ ตาล ตออาตาตาลอตาล ตาล หมายถึง ไม้ผลชนิดหนึ่ง ผลเป็นทลายคล้ายมะพร้าวนะคะ เรานิยมนำผลสุกมาทำเป็นขนมตาล แม่ชอบทำขนมตาลให้เรารับประทาน ตำบล ตออำตำ บอโอโบโบลอบน ตำบล ตำบล เป็นหน่วยการปกครองท้องที่ในประเทศไทย ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าอำเภอ และเล็กกว่าจังหวัดนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ ฉันอยู่ในตำบลภูเวียง ตำรวจ ตออำตำ รออัวรัว รัวจอรวด ตำรวจ ตำรวจ หมายถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีหน้าที่ตรวจตรา รักษาความสงบ จับกุม และปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายนะคะ รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายด้วย นักเรียนดูภาพนี้ค่ะ พ่อของฉันเป็นตำรวจ ตำแหน่ง ตออำตำ หอนอแอแหน แหนงอแหนง แหนงไม้เอกแหน่ง ตำแหน่ง ตำแหน่งหมายถึง ที่อยู่ ตำแหน่งหน้าที่การงาน นักเรียนดูในภาพนี้นะคะ ฉันปักหมุดตำแหน่งที่อยู่ของหมู่บ้าน ตุ๊กตา ตออุตุตุกอตุกตุกไม้ตีตุ๊ก ตออาตา ตุ๊กตา ตุ๊กตา หมายถึง ของเล่นของเด็กนะคะ ซึ่งทำเป็นรูปคนหรือสัตว์ก็ได้ มักมีขนาดเล็กกว่าตัวจริง อย่างที่ในภาพนี้ค่ะ ฉันชอบเล่นตุ๊กตา กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ